สวัสดีครับทุกท่านนะครับพี่น้องประชาชนผู้สนใจ บ้านเมืองนะครับสนใจการศึกษาของประเทศจะเดินทางไปอย่างไรวันนี้ เช่นเดิมนะครับก็ต้องขออภัยที่ห่างหายกันไปนานนะครับเนื่องจากว่าภารกิจนี้ถี่มากนะครับงานทั้งงานแก้ปัญหารับเรื่องร้องเรียนนำเข้าไปพิจารณาในคณะกรรมาธิการ รวมทั้งปรึกษาหารือหน่วยงาน ที่เกี่ยวข้องทั้งหลายนะเกี่ยวกับความเดือดร้อนใจของเพื่อนครูผู้บริหารนะครับศึกษาเทศรวมทั้งนักเรียนนิสิตนักศึกษาทุกกรณีจากนั้นก็ผมเองต้องทำหน้าที่ในการเป็นกรรมาธิการในการร่างกฎหมายพิจารณากฎหมายอยู่หลายฉบับนะครับทั้งกปข.ทั้งร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติทั้งร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมคำสั่งที่19ครับทับ60รวมทั้งกรรมาธิการสามัญนะครับอนุกรรมาธิการ และก็ได้รับบทบาทอีกนะครับในคณะอนุกรรมาธิการ พิจารณา งบประมาณรายจ่ายประจำปี 2566 นะครับ ในส่วนของงบการศึกษา เช่นเดิมนะครับซึ่งทำหน้าที่มา3ปีเต็ม ในการดูแลงบประมาณการศึกษาของประเทศวันนี้ที่นัดกันไว้นะก็เพื่อที่จะมาติดตามความก้าวหน้านะครับความคืบหน้าของการพิจารณาร่างกฎหมายการศึกษา สำหรับร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมคำสั่งที่ 19/2560 นะครับซึ่งเป็นคำสั่งของหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติได้ออกคำสั่งทำให้เกิดมีคณะกรรมการขับเคลื่อนการปฏิรูปการศึกษาในภูมิภาคของกระทรวงศึกษาธิการทำให้เกิดศึกษาธิการภาคทำให้เกิดศึกษาธิการจังหวัดทำให้มีคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดหรือกสจ.ครับโดยเอาอำนาจของกรรมการบริหารเขตอำนาจของอนุกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเขตพื้นที่มารวมไว้ที่เดียวที่คณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดนะครับหรือกสจ.ทำให้เกิดปัญหาต่างๆมากมายนะครับทำให้มีการเสนอทั้งรัฐบาลเองทั้ง พรรคการเมือง6พรรคนะครับ รวม7ร่างด้วยกันเพื่อเสนอแก้ไขคำสั่งนี้นะครับ แล้วก็ขณะนี้คำสั่งพระราชบัญญัติแก้ไขคำสั่งนี้ก็ผ่านวาระที่3ของสภาผู้แทนราษฎรไปแล้วนะครับการผ่านสำหรับสาระสำคัญก็คือมีการคืนอำนาจของคณะอนุกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาหรืออกคส.เขตพื้นที่นะครับทั้งประถมและก็มัธยมกลับไปที่เขตพื้นที่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มี บทบัญญัติให้มีองค์ประกอบของคณะอนุกรรมการข้าราชการครูของเขตพื้นที่เนี่ยนะครับขึ้นมาใหม่หลังจากที่ยกเลิกไป แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ ก็ยังให้อำนาจของกคศชุดปัจจุบันเนี่ยในการออกหลักเกณฑ์วิธีการคุณสมบัติที่มาของอนุกรรมการที่จะมาเป็นอนุกรรมการนะครับ ก็ยังเป็นระบบไตรภาคีนะครับ มีทั้งฝ่ายบริหารผู้ทรงคุณวุฒิแกนของผู้ประกอบวิชาชีพ ทั้งครูทั้งศึกษานิเทศบุคลากรและผู้บริหาร และก็อาจจะเพิ่มผู้ทรงคุณวุฒิมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็กลับขึ้นไปต้องช่วยกันจับตามองกรรมาธิการก็ให้ข้อสังเกตว่าจะต้องหาทางขจัดช่องทางที่ทำให้เกิดการทุจริตในการใช้อำนาจหน้าที่ของคณะอนุกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานี้นะครับ ถ้าร่างพระราชบัญญัตินี้ผ่านสภาผู้แทนก็จะอยู่ในชั้นของการดำเนินการทางธุรการเมื่อดำเนินการเสร็จสิ้นนะครับ ไม่น่าจะนานนะครับ แล้วก็ จะมีการนำเสนอร่างนี้ไปที่วุฒิสภานะครับหากวุฒิสภาให้การเห็นชอบนะก็จะทิ้งไว้ 5 วันคณะวุฒิสภาจะใช้เวลาในการพิจารณา ไม่เกิน 60 วันนะครับ ภายใน 60 วันนะครับ เนื่องจากว่าถือว่าพระราชบัญญัตินี้ร่างพระราชบัญญัตินี้ไม่เป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับการเงินก็ใช้เวลาไม่เกิน 60 วัน ถ้าเห็นชอบก็ทิ้งไว้ 5 วันนะครับ เพื่อ รอว่าจะมีใครไปยื่นว่าร่างพระราชบัญญัตินี้ขัดกับรัฐธรรมนูญหรือไม่ 5 วันถ้าไม่มีใครไปยื่นก็นำร่างนี้กราบบังคมทูลเพื่อลงพระปรมาภิไธยแล้วก็พระราชทานกลับคืนมาประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับ ถ้าประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วในบทบัญญัติได้กำหนดว่าให้มีการดำเนินการให้ได้มาซึ่งอกคสเขตพื้นที่ประถมศึกษาอกคสเขตพื้นที่มัธยมศึกษาภายใน 90 วัน แต่ว่าอย่างไรก็ตามในระหว่างที่ยังไม่ได้อกคสเขตพื้นที่นี้ให้กสจยังทำหน้าที่ต่อไปจนกว่าจะมีได้มาซึ่งอกคสเขตพื้นที่ประถมและมัธยมเนี่ยทางนี้ไม่เกิน 90 วัน นับจากวันที่ประกาศใน ราชกิจจานุเบกษาครับอันนั้นสำหรับพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมคำสั่งที่ 19 นะครับ